กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาดูเชฟสร้างสรรค์เมนูนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ขอถามเชฟก่อนเชฟเคยได้ยินเรื่องของความเชื่อที่ว่าทุเรียนสามารถลดความอ้วน
อืม
เคยได้ยินไหมฮะ
ผมเคยได้ยินเขาแชร์ในโซเชียล
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
แต่จริงๆแล้วไม่จริงนะคุณหมอเนาะอย่างที่เราได้คุยไป
ใช่ค่ะ
ทุเรียนไม่ได้ช่วยลดความอ้วน
ครับ
ถ้าทานมากยิ่งอ้วนน้ำตาลก็เยอะ
ใช่เพราะมีแคลอรี่เยอะน้ำตาลเยอะ
นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของคนรักทุเรียน มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อืม
นะก่อนหน้านั้นเราก็รู้ทุเรียนแต่ละพันธุ์รวมถึงข้าวเหนียว
ครับ
ทุเรียน เดี๋ยวนี้เนี่ยมีทุเรียนทอดกรอบ มีทุเรียนอบ
อืม
มีทุเรียนกวนนะฮะนี่แล้วก็มีล่าสุดครับพัฒนาเป็นแบบนี้ครับเชฟคุณหมอ
ครับ ว้าวเค้กทุเรียน
อ๋อ
เค้กทุเรียนคุณผู้ชม
น่ารับประทานมาก
อื้อหือมาเป็น มาเป็นภูเลย
นี่ ต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะเพราะมันเป็นเค้ก
อืม
ค่ะ
นอกจากทุเรียนที่โปะด้านบนแล้ว
อืม
เนื้อเค้กด้านในก็จะมีทุเรียนด้วย
อืม
แหม่
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นจะเป็นทุเรียนหมดเลย
จริงทุเรียนเนี่ยมันมีมันมีหลักการดูทุเรียนด้วยนะว่าว่าจะดูทุเรียนได้ยังว่าเป็นแบบยังไง
ยังไงครับเชฟช่วยแชร์หน่อย
วิธีการดูทุเรียนนะง่ายๆที่สุดเลยให้ดูที่หนามนะครับ
อืม
ถ้าหนามใหญ่ๆเนี่ยเป็นทุเรียน
ครับ
หนามเล็กๆมันเป็นขนุน
อ๋อ
ครับผม
อืมว่าแล้วเชียว
ตัวนี้เป็นวิธีการดู
ไม่น่าไม่น่าเสียเวลาถามเชฟ
ตั้งใจฟัง
ครับผม
เลยนะฮะอ้าวมาถึงเมนูในวันนี้ที่คุณหมอตอนตอนแรกเป็นชอบทานด้วยคุณหมอคุณหมอชอบทานด้วย
มากเลย ใช่ค่ะข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
ค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
เห็นบอกว่าดูแล้วมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เพราะลำพังทุเรียนอย่างเดียวก็ทานมากก็ส่งผลเสียข้าวเหนียวก็เป็นแป้ง
แป้ง
ค่ะ
น้ำตาลเยอะ
น้ำกะทิราดอีกมันก็ดูเหมือนมันจะ
น้ำตาล กะทิ
อืม
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะแต่อร่อยนะแต่อร่อย
ใช่ ถ้าอยากทานทำไงดีคะ
เออ
ปัญหาของมันก็คือน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลซ่อนรูปนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ปัญหาของทุเรียนก็คือมีน้ำตาลเยอะ
อืม
น้ำตาลค่อนข้างเยอะในทุเรียน ยิ่งสุกยิ่งน้ำตาลเยอะ
ครับ
ในการที่ ข้าวเหนียวที่มากินกับทุเรียนข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
ก็น้ำตาลเยอะอีก
แน่นอนดัชนีน้ำตาลเยอะแถมยังกรรมวิธีในการทำข้าวเหนียวมูนเนี่ย ที่จะมากินกับทุเรียนก็ยังต้องใช้น้ำตาลจำนวนมาก
อืม ครับ
ไอตัวทุเรียนเองที่จะมาทำเป็นน้ำกะทิที่จะมาราด
อืม
ก็ใส่น้ำตาลเยอะเข้าไปอีก
ทุกอย่างเป็นน้ำตาลหมดเลย
น้ำตาลหมดเลย
แล้วเราจะทานข้าวเหนียวทุเรียนให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ครับ ครับ
เราควรจะดัดแปลงเมนูนี้ยังไงครับ
วิธีการก็คือเราลดน้ำตาล
อืม
เราลดน้ำตาลลงแค่นั้นแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวกะทิเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแย่เท่าไหร่
ครับ
กะทิดีต่อสุขภาพนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ส่วนที่แย่ก็คือกะทิเนี่ยที่เราบอกว่าเฮ้ยกะทิมันไม่ดีเพราะว่า มันไม่ได้เกิดจากกะทิมันเกิดจาก กรรมวิธีเราเอามาทำกะทิเนี่ยเราจะกินกับพวกน้ำเชื่อมเพราะนั้น
แล้วกะทิอย่างเดียวโอเค
กะทิอย่างเดียวโอเค
ทานได้แต่ที่ที่เชฟบอกว่าให้ลดน้ำตาล
ครับทานได้ ครับ
ก็คือน้ำตาลใน
น้ำตาลในในกรรมวิธีในการทำ
ในไหน ทำข้าวเหนียวมูน
ใช่ครับในการทำข้าวเหนียวมูนแล้วก็ทำ
อ่ะ
ส่วนที่เป็นน้ำกะทิด้วย
น้ำกะทิ
เออนี่อย่างที่เชฟเตรียมมานี่ก็คือ
อย่างที่ผมเตรียมมาก็คือเป็นเป็นข้าวเหนียวที่เราที่เราทำอันนี้นึ่งเสร็จมาแล้วครับ
ครับ
ในการที่ทำข้าวเหนียวมูนเนี่ยแน่นอนเราก็ซาวข้าวซาวข้าวเหนียวซาวน้ำก่อน
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าพอเราซาวน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องผสมกับสารส้ม
อืม
นะครับ ผสมสารส้มกับข้าวเหนียวแล้วเราก็ผสมน้ำเข้าไปให้เข้า
ครับ
สารส้มนี่ใส่เพื่ออะไรคะ
กัน
อืม
สารส้ม
ทำให้ข้าวมันนิ่มแล้วมันก็ใสเม็ด
อืม
ค่ะ
ข้าวมันจะใสแล้วเราก็ทิ้งทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณ ส่วนใหญ่เขาจะ อาจจะข้ามคืนเนี่ย
อืม
แล้วเราก็เอามาทำอีกทีหนึ่งก็มานึ่ง
อืม
พอนึ่งสุกแล้วก็เอามามูนแต่วิธีในการมูนเราก็จะใส่ ข้าวเหนียวเนี่ยกับกะทิ
กะทิ
อ๋อ
แล้วเราก็ใช้
น้ำตาล
พระเอกของเราครับหญ้าหวาน
หญ้าหวาน
หญ้าหวาน ถ้าเกิดไม่ใช่หญ้าหวานก่อน
แทนน้ำตาล
ทั่วไปก็จะใช้น้ำตาล
น้ำตาลซึ่งใส่เยอะ
มันก็จะทำให้ข้าวเหนียวมูนหวานเข้าไปอีก
หวานเข้าไปอีก
มีน้ำตาลมากเข้าไปอีก
แคลอรี่เยอะไปอีก
เดิมๆมันก็มีน้ำตาลอยู่แล้ว
อ่า ในตัวแป้งมันอะ
ใช่ค่ะ
ในตัวข้าวเหนียวอ่ะมีน้ำตาลอยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ยังน้ำตาลเข้าไปอีกแล้วก็เติม
ใส่กะทิ
ปกติกะทินี่เขาใส่น้ำตาลลงไปด้วยไหมครับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่กะทิก็มีเฉพาะน้ำกะทิแหละ
ไม่ใส่นะ อืม
แล้วก็มูน เวลาเรามูนเราก็เอาข้าวเหนียวเนี่ย
มูนที่ว่ามันคือ
มันคือการ
การบด การคลุกอย่างนี้
ไม่ใช่การคลุกให้มันเข้ากันครับ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าข้าวเหนียวมูนคือตรงนี้
ครับครับ
นี่ใส่หญ้าหวาน
อันเนี้ยเคล็ดลับอยู่ตรงนี้
ใส่หญ้าหวาน ครับ
ถ้าทั่วไปจะใส่น้ำตาลทราย
ครับ
แต่ตอนนี้เราใส่เขาเรียกว่า หญ้าหวานเนอะเป็นสารให้ความหวาน
หญ้าหวาน ครับที่สกัดจากหญ้าหวาน
พืช
อืมจากหญ้าหวาน
หญ้าหวาน
มีความหวานมากกว่าน้ำตาลทรายสองร้อยเท่า
ครับ
นะครับ
โดยประมาณก็มูนไปเรื่อยๆ
ตอนแรกเข้าใจว่าใส่น้ำกะทิมากๆแล้วมันจะส่งผลเสียกับร่างกายไม่ไม่ไม่เสียเนาะ
ของส่วนใหญ่นะถ้ามาจากธรรมชาติมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก
ครับอืม
ถ้าเราไม่ไปแต่งเติมอะไรมัน
นี่จะมีแค่น้ำตาลกับกะทิสองอย่าง
ครับมันก็มูนแค่นั้นแหละ แล้วแต่สูตรบางคนก็ใช้แบบใบเตยใช้
อ่าเพิ่มกลิ่นเพิ่มกลิ่น
อัญชันให้มันเป็นสี
อืม
อย่างข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเหนียวมูนที่เป็นสีใบเตยเขาก็จะใส่น้ำใบ
ค่ะ
ครับ
เตยเข้าไปขั้นตอนต่อไปก็คือเวลาเรามาทำไอ้น้ำกะทิ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมน้ำกะทิก็ ผสมมาเรียบร้อยแล้วแหละอันนี้น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ใช่ไหมแล้วก็
เนื้อทุเรียน
เนื้อทุเรียนครับ
อันนี้ก็สำคัญมาก
สำคัญ
ทุเรียนควรจะเป็นพันธุ์ไหนเป็นพิเศษไหมครับที่จะทำให้ แคลอรี่มันน้อยลงหรือว่ามันจะทำให้เป็นสุขภาพได้
ทุเรียน ทุเรียนจริงๆแล้วจะจะทำให้ให้มันให้มันดีต่อสุขภาพ
อืม
ก็ควรจะกินที่มันไม่ไม่สุกมาก
ไม่สุกมาก
ถ้ายิ่งสุกมากน้ำตาลยิ่งเยอะ
น้ำตาลเยอะ
โอ้แต่บางคนนะข้าวเหนียวทุเรียนเขาก็ต้องชอบแบบเละๆเนาะ
เละๆ
อ่า
เละๆมันแบบมันทานแล้วมันมันอร่อยมันนัวปากซะเหลือเกิน
ใช่มันก็มันก็แล้ว
นะ
น้ำตาลเยอะ
แต่เราชอบแต่นั้นมันน้ำตาลมันเยอะ
อืมแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดสุกมากน้ำตาลเยอะนะคุณผู้ชมครับจำไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดทุเรียนไม่สุกมากมันก็น้ำตาลน้อย
ใช่ ใช่
ค่ะ
นะฮะขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับเชฟครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำน้ำกะทิทุเรียนนี่แหละ
อืมต้องมี
ค่ะ
ครับ
เตาสิ
ต้องมีครับต้องมี
อ่ะเตามาครับเชฟขอเตาเตามาเลยครับนี่ครับ
เรา
เสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำกะทิก่อนตั้ง
น้ำกะทิควรจะคั้นเองไหมครับเชฟ หรือว่าเราควรจะไปซื้อที่ตลาดได้ หรือว่าเอาแบบสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มันมีแบบสำเร็จรูปกระป๋องมาเลยนะ
กระป๋อง เป็นกล่อง
ผมว่าเอาตามแล้วแต่สะดวกดีกว่าใช่ครับ
ตามสะดวกเลยนะ ก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งน้ำกะทิก็จะเริ่มเดือด
ครับให้มันเดือด
หลังจากนั้นเราจะใส่อะไรลงไปต่อครับ
น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บ
โอ้โหนี่ฮะระวังฮะเชฟครับ
แดง
ครับ ละลายลงไป
น้ำตาลปี๊บยังไงก็ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ยังไงก็ต้องใส่ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
สีมันด้วยครับ
สี
อืม
สีมันแล้วก็กลิ่น
อืม กลิ่นมันจะเฉพาะเนอะ
บาง ครับบางอย่างเราเราสามารถทดแทนด้วยอย่างอื่นได้ครับ
ครับ
แต่บางอย่างมันก็ถ้าถ้าเปลี่ยนมันไปมันก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม อย่างที่บอกถ้า
ถ้าไม่ใส่
healthy food มันต้องทานแล้วอร่อยด้วย
ใช่มันต้องทานแล้วมันยังมีรสมันอยู่
แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ข้าวด้วย
หญ้าหวานต้องใส่ไหมครับ
หญ้าหวานต้องใส่ครับ
เพิ่มความหวาน
หวาน
ความหวาน
อันนี้เราลดสัดส่วนน้ำตาลปี๊บลงใช่ไหมคะ
ครับ
อื้อหือกลิ่น หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลย แต่ยังไม่ได้ใส่ทุเรียน
อืม โอ้โห เดี๋ยวก่อนเชฟครับ
ครับ
หญ้าหวานใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับลองคิดดูว่าถ้าเป็นน้ำตาล
จะขนาดไหนอาจจะหมดถ้วยไหมคะเนี่ย
สมมุติถ้าเกิดเราอ่ะในในในความหมายถ้าเกิดเราเราเคี่ยวกะทิปริมาณเท่ากัน
ครับ
ถ้วยนี้มันจะใช้น้ำตาลประมาณเท่าไหร่ครับเชฟครับ
ก็หมดนั่นแหละฮะ
หมดนี่ฮะ
หมดถ้วยเลย
ครับ
หมดนี่จะไปอยู่ในนั้น
ครับ
โอ้โห แล้วยังไม่นับทุเรียนนะ
ยังไม่นับทุเรียนยังไม่นับในข้าวเหนียวที่
ยังไม่นับข้าวเหนียว
ค่ะ
เราก็ใส่น้ำตาลไปแล้ว
แสดงว่า
ปัญหามันคือน้ำตาล
ข้าวเหนียวมูนถ้วยหนึ่งเนี่ยแคลอรี่เยอะมากนะ
น้ำตาลเยอะมาก
น้ำตาลเยอะมาก
ครับ
เกลือด้วยไหมครับ
เพิ่มใส่น้ำหน่อยเกลือต้องตัดเกลือหน่อยครับมันจะได้ หวานหวานแล้วตัดเค็มๆหน่อย
โอ้โห นี่เพิ่ม
ครับเพิ่มหน่อย
หวานมากเลย
โอ้โห แต่หญ้าหวานมันมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่มีแคลอรี่
แคลอรี่มันศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ไม่มีแคลอรี่
ครับ
ไม่มีแคลอรี่ แต่ให้ความหวาน
ค่ะ
อันนี้เติมเกลือลงไป
เกลือนิดนึง
เกลือหน่อย
กะทิมันต้องมีหวานแล้วก็มีเค็มปลาแรมปลาแรมนะฮะ
ครับพอช้อนชิมนะ
ครับผม
เป็นไงคะรสชาติ
ยังไม่หวานนะ
เดี๋ยวไม่หวานอีก
ยังไม่หวานอีกเหรอฮะ
อืม
ใส่หมดเลยไหมฮะ
ใส่มาอีกหน่อยนึงนะ
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
ครับพอครับ
โอ้แสดงว่าการเคี่ยวกะทิจริงๆ มันจะใช้น้ำตาลเยอะกว่านี้มากเลย
ครับ
ขนาดเราใส่หญ้าหวานไปเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
สีเริ่มได้แล้วนะคะสีออกเหลืองได้แล้ว
สีได้กลิ่นได้
อืมผมว่า
ใช้ได้
ได้แล้วนะ
โอเคไม่หวานมากใส่ทุเรียนลงไปนะครับ ดับไฟเราดับไฟไปได้เลยนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ต้องถึงขนาดต้มทุเรียนหรอก
อืม
ครับ
โอ้พอใส่ลงไปแล้วมันสวยนะคุณหมอครับ
กลิ่นหอมเลย
ของโปรดคุณหมอเลย
บางคนบอกว่าเฮ้ย มันต้อง ต้องน้ำเดือดเลยไม่ใช่เหรอแล้วเราต้มทุเรียนลงไปเลยไม่ใช่เหรอ
แล้ว
ทุเรียนมันสุกอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ครับ เราสามารถกินแบบนี้ได้นะครับ
อืม แล้วมันไม่เละด้วย
ไม่เละด้วย
มันจะเป็นชิ้นๆมันจะเป็นแบบเวลาเราทานกับข้าวเหนียวมันจะ
แล้วมันจะเป็นชิ้นๆครับ
เต็มปากเต็มคำ ผมอยากจะชิมแล้วครับเชฟ
ชิมเลยครับชิมไหมฮะเอาเป็นว่า
เราเน้น
อย่างอย่างละนิดนึงเนาะ
ข้าวน้อย
อ่า
ค่ะ
อ่าอย่างละนิดนึงดีกว่า
แล้วก็เป็นเนื้อทุเรียนซะเยอะ
ครับใหญ่ๆเลยดีกว่า
อื้อหือ
น้ำกะทิแล้วแต่จะราดชุ่มๆก็ได้เพราะว่าเพราะว่ามันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไป
ราดเพิ่มก็ได้นะฮะไม่ อืม
นะครับ
คือเราเป็นน้ำกะทิจริงๆแล้วความหวานที่ได้เราก็ได้จาก
ครับน้ำกะทิจริงๆแล้วเราก็ น้ำตาลปี๊บเล็กน้อย
ปี๊บส่วนหนึ่งแล้ว
น้ำตาลปี๊บ
กับหญ้าหวาน
ก็หญ้าหวาน
กับหญ้าหวาน
ครับ
อืมอันนี้คือเคล็ดลับถูก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไหมครับ
ขออนุญาตชิมเลยได้ไหมคะ
ครับผมได้ครับ
ได้ครับ ในฐานะที่คุณหมอเป็นคนชอบทานข้าวเหนียว
ชอบมาก
ครับ
ทุเรียนชิมแล้วช่วยบอกหน่อยครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะ
มันพอจะแทนข้าวเหนียวทุเรียนสูตรปกติได้ไหมครับ
อืม
ได้เลยค่ะ
ผมให้เนื้อเยอะๆใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห อันนี้ของผมใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับเชฟครับ อ่านี่ของเชฟ ผมขอแบบคำโตๆเลยนะผมไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะเชฟนะเอาเอาเอาแบบนี้เลยนะ
ครับ รสชาติทุเรียนเลย ครับ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอ่ะ
ได้ไหมจะได้ไหม
เฮ้ย
จะได้ไหม
อร่อย
หญ้าหวานมันก็ไม่เลว
ถ้าเราปรับอย่างอื่นได้ไหมคะเช่นข้าว
อืม
ข้าวเนี่ยถ้าถ้าจะเอาน้ำตาลน้อยกว่านี้ก็มีข้าวที่เขาเรียกว่าข้าวเหนียวดำหรือข้าวลืมผัว
ค่ะ
ตัวนี้มันยิ่งอร่อย
เป็นชื่อพันธุ์ของมัน
ใช่เป็นชื่อพันธุ์ของมัน
ชื่อผัด
มันจะทำให้เป็นกรุบกรุบ
อืม
เนี่ยรสสัมผัสมันจะแบบกรุบแน่นๆ
ครับ
ครับก็อร่อยดี
คือน้ำตาลมันจะน้อยลงไปอีก
น้ำตาลมันจะน้อยลงไปอีก
มันเป็นข้าวเหนียวทุเรียนที่อร่อยจริงคุณผู้ชม เนอะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย ผมไม่คิดว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนจะอร่อยขนาดนี้ ที่สำคัญ
ใช้ได้
อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับคุณผู้ชมครับอ่ะ กลับมาติดตามรายการแฟ้มลับคดีอร่อยได้ต่อไปนะครับว่าในครั้งต่อไปเราจะมีเมนูต้องสงสัยเมนูอะไรกันบ้างเดี๋ยวเชฟก็จะมาแนะนำเปลี่ยนมาเป็นเมนูสุขภาพแบบข้าวเหนียวมูนทุเรียนในวันนี้ด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยมากทานต่อ